สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการนะครับตั้งค่านะครับ แถบนะครับนำทิศทางนะครับ แถบนำทางนะครับของมือถือรุ่น Samsung นะครับ Galaxy S21 นะครับ FE 5G นะครับ สำหรับใครนะครับที่ ใช้แถบนำทางนะครับที่เป็น ตัว สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็ตัว กลมๆนะครับ ด้านล่างแถบด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ของใครเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราเข้า Facebook นะครับ นี่หน้าตา Facebook เรานะครับ แต่เรานะครับอยากจะให้ ของเรานะครับ ปัดเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ปัดเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ ทุกทีเราจะใช้แถบนำทางด้านล่างนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเพื่อย่อขนาดแล้วก็ปัดแอปออกใช่ไหมครับ แต่เรานะครับจะใช้แบบ เอามือปัดแบบนี้แล้วก็ออกไปเลย แล้วก็วิธีตั้งค่าเราไปที่ฟันเฟืองด้านล่างได้เลย แล้วก็ให้เราไปที่ค้นหานะครับ ที่เป็นแว่นขยายตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เราพิมพ์คำว่าแถบ นำทางนะครับ นี่นะครับ แถบนำทางแบบนี้ กดเข้าไปเลย เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าจอนี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ หาคำว่า แถบนำทางนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย นี่นะครับ ตัวเก่านะครับจะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ ที่จะเป็นสี่เหลี่ยมตัว สี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้นะครับ แต่เราจะใช้เป็นแบบว่า ท่าทางการปัดนะครับ เราก็เลือกไปเลย แค่นี้เองนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ไอ้ปุ่มด้านล่างตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ที่เป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็จะหายไป เราจะใช้ตัวปัดแทนนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ง่ายดายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ปุ่มแถบนำทางด้านล่างเลยนะครับ ก็ลองไปตั้งค่ากันดูได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ